โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาจัดทีมกันดีกว่า งบประมาณของเราจะมีอยู่ 147,000 ล้านล้านนะครับก็พวกนี้เป็นตัวเช่าทั้งหมดเนาะก็ทีมเดิมของเราเป็น full แมนยูครับผมขายเสร็จแล้วไปทำบราซิลได้พักหนึ่งเลยว่าอยากเปลี่ยนมาเล่นไอคอนบ้างไอคอนอยากสักบวก8อะไรประมาณนี้เนาะผมก็เลยว่าขายมาทำทีมใหม่นี้เนาะตอนนี้มี 147,000 ล้านล้านเนาะโอเคครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวผมเริ่มซื้อเลยดีกว่า ผมจะใช้ในแผนการเล่น 4-2-1-3 เนาะหรือว่า 4-2-2-1-1 ก็ได้แล้วแต่เกมเนาะแล้วแต่สถานการณ์อีกทีนึงครับมาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับผมจะใช้เป็นเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับขอซื้อที่บวก8แล้วกันแบ็กซ้ายครับขอซื้อเป็นเอชลิโคขอซื้อต่ำสุดนะครับแบ็กขวาขอซื้อซานเนติครับขอซื้อต่ำสุดเหมือนกันเนาะคู่เซนเตอร์ผมจะเอาเป็นแฟรงค์ไรกาดกับเนสตาเนาะเอาขอเปลี่ยนแผนนิดหน่อยครับคู่เซนเตอร์ขอเอาเป็นแพทริกวีเอร่าแล้วกันนี่เนาะยืนเซนเตอร์ได้ขอเอายืนคู่กับเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าจะเอาแฟรงค์ไรกาดหรือเนสตาอีกทีหนึ่งเนาะก็คู่กลางรับครับขอซื้อเป็นยายาตูเร่ปีไอคอนครับกับบาสเตียน2ล้านซื้อต่ำสุดไปเลย ส่วนแนวรุก 3 ตัวครับ4ตัว 4 ตัวนี้ค้างอยู่ 4 ตัวเนาะปีกซ้ายผมจะเอาเป็นตอยคอฟเนาะตอนแรกมันยืนหน้าเป้าแหละอยากไปยืนปีกซ้ายครับขวาขอเป็นเดียวเปียโลหรือว่าเน็ตเวตแล้วกันเดี๋ยวขอดูก่อนเนาะกลางรุกขอเอาเป็นรุดกุลิตครับขอซื้อต่ำสุดก่อนผมเอาแฟรงค์ไรกัดไปยืนคู่กับวีเอร่าเหลืออยู่ 40 ล้านครับโอเคเนาะตอนนี้เราจะเหลือตำแหน่งที่ขาดตอนนี้เราได้ 1 ตอนนี้ตำแหน่งที่ขาดเราจะขาดอยู่ 2ตำแหน่งเนาะปีกกับกองหน้าตัวเป้านะครับสำหรับตำแหน่งปีกตอนแรกผมยังลังเลว่าจะลดมาใช้เดลปีโลหรือเปล่าไปคิดมาเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ120 129ครับโอเคปีกตัวแรกผมขอใช้เป็นพาเวลเน็ตเวทแล้วกัน24 ล้านเนาะก็หน้าเป้าตอนแรกว่าจะเอาโครเซ่เอาด็อกบาร์ดีกว่าตอนนี้มี 17 ล้านเดี๋ยวผมไปหาเงินเพิ่มแป๊บหนึ่งโอเคตอนนี้งบมีอยู่ที่20 ล้านล้านเนาะด็อกบาร์24 ล้านล้านเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนที่ได้นักเตะครบ 11 คนเป็นที่เรียบร้อยเลยดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนท้ายแล้วเราจะได้กองหน้าตัวไหนถ้าได้นักเตะครบแล้วถ้าเราหางบยังไม่ได้ด็อกบาร์เราอาจจะซื้อโคเซ่หรือว่าเฮอร์นันเคสโบก่อนเนาะเดี๋ยวดูอีกทีครับเจอกันตอนได้นักเตะครบเลยดีกว่าตอนนี้ก็ได้มาเป็น 11 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับเราได้เป็นเอดินฟานเดอร์ซาบวก8ครับก็สำหรับเอดินฟานเดอร์ซาบวก8ครับมาลงในทีมก็ได้ OVR รวมบวก8ขึ้นมาเหมือนกันครับได้ไอคอนบวก4แล้วก็โออีกบวก4นะครับสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับ OVR รวมอยู่ที่137นะ skill move เริ่มต้นที่3ดาวครับราคาก็ประมาณ13 billion เนาะมี long throw ครับตอบสนองสถานการณ์1-1ได้ดีแล้วก็ออกมาสกัดบอลโยนครับแต่ว่าถ้าไปเล่นจริงๆนี่ถือว่าอันนี้เหมือนกันนะค่อนข้างเล่นยากครับฟานเดอร์ซาบางจังหวะก็เดียวดีแต่ว่าโดนยิงปั่นหน้ากรอบเขตโทษยังไงก็เข้าครับสำหรับ patch นี้เนาะส่วนมาดูค่าพลังเด่นๆของฟานเดอร์ซาครับก็พุ่งรับ140นะยืนตำแหน่ง140ครับส่งบอล130ครับสำหรับฟานเดอร์ซาขยับมาที่แบ็กซ้ายครับก็ผมใช้เป็นตัวที่ ตัวราคาถูกนะก็เป็น HD Co ครับก็มี Speed Dribbler กับ Drive into Tackle ครับก็สำหรับ HD Co ก็บวก 8 เหมือนกันนะไอคอนบวก 4 แล้วก็โกบวก 4 เนาะก็ความเร็วที่บวกขึ้นมานี่ก็ผมฝึกพิเศษนะให้ขึ้นมาที่ 140 พอดี โอเคครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 8 billion ครับสำหรับ HD Co เนาะก็ใส่พัฒนาการเปิดบอลกับ First Touch เข้ามานะครับค่าพลังเด่นๆของ HD Co ครับก็มือ143 นะ speed ต้น 142 ความเร็ว 140 ครับประกบตัว 140 ปฏิกิริยา 140 ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างวิ่งเร็วนะสำหรับ HD Co เนาะแบ็คขวาครับผมเลือกใช้เป็นซาเนติครับก็ง่ายๆเลยครับตัวนี้ราคาถูกที่สุดในบรรดาแบ็คขวาแล้วครับซาเนติครับก็ใส่ First Touch กับพัฒนาการเปิดบอลเข้ามาครับราคาก็อยู่ประมาณ 6,000 billion ครับสำหรับซาเนติค่าพลังโดยรวมครับความอึด 150 นะวิ่งได้ทั้งเกมแน่นอนครับ speed ต้น 140 ความเร็ว 140 เข้าสกัด 140 ครับซาเนตินี่เป็นตัวที่ความอึดค่อนข้างสูงนะแต่ว่าไปเล่นเกมจริงๆอ่ะถือว่าความเร็ว 140 นี่วิ่งเร็วขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ3เซนเตอร์ครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกครับผมเอาแบงค์ไรกัดมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับสูง187 นะ OVR รวมอยู่ที่ 140 ครับ skill move เริ่มต้นที่ 5 ดาวครับ นิสัยที่มีอยู่ครับ Power Header ครับ Swerve Long Passer Injury Free ครับ Second Wind แล้วก็ Playmaker ครับ ก็ผมใส่พัฒนาการเข้าปะทะเข้าไปแล้วก็วิ่งไล่กดดันเข้าไปนะครับ ก็สำหรับไรการ์ดก็ยืนกลางรับได้ยืนเซนเตอร์ได้ครับผมเลยมายืนเซนเตอร์ครับ ค่าพลังเด่นๆครับสำหรับแฟรงค์ไรการ์ดแข็งแกร่ง 142 ครับความอึด 145 สไลด์ 137 ครับควบคุมบอล 140 กบตัว 140 นะเข้าปะทะ 142 ส่งสั้น 141 ครับ ส่งไกล 140 เข้าสกัด 140 อ่านเกม 137 ปฏิกิริยา 140 แล้วก็ดุดัน 140 นะครับ ก็ถือว่าเหลืองจะหมดเลยครับสำหรับแฟรงค์ไรการ์ดค่ามุงบอลก็ถึง 143 ด้วยกันนะสำหรับแฟรงค์ไรการ์ดก็ถือว่าค่อนข้างครบเครื่องนะยืนเซนเตอร์ได้อะไรพวกนั้นประมาณนั้นเนาะอีกตัวหนึ่งครับก็เป็นแพทริกวีเอร่าครับก็ skill move เริ่มต้นมาที่ 5 ดาวนะ OVR รวมอยู่ที่ 139 ครับสูง 192 ครับแต่ว่ารูปร่างผอมนะมี power header ครับ long passer เนาะ second wind แล้วก็ชอบเถียงกรรมการแล้วก็ playmaker นะครับใส่นิสัยจากโค้ชก็เหมือนกันเลย แต่ว่านิสัยที่ได้รับจากนี้ก็จะใช้เล่นลูกผาดโผนได้ดีเนาะสำหรับวีเอร่าจะคล้ายๆไรการ์ดครับแต่ว่าเวลาไปยืน CDM จะยืนดีกว่าเพราะว่ายืน CB ลดมา1 stat นะครับสำหรับวีเอร่าแข็งแกร่ง 144 นะความอึด147 วิ่งได้ทั้งเกมแหละเข้าปะทะ140 ครับส่งสั้น 143 นะเข้าสกัด 140 ดุดัน 143 ครับสำหรับวีเอร่าครับแต่ว่าโหม่งบอล 134 เพียงเท่านั้นครับก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะสำหรับวีเอร่าก็เอามายืนไว้ก่อนเดี๋ยวหาเซนเตอร์มายืนอีกทีหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งครับเป็นยาย่าตูเร่ครับก็สูง 188 นะ น้ำหนัก 26 ครับก็จริงๆยืนมิดฟิลด์เลยแหละแต่ว่าผมถอยมายืนเซนเตอร์เลยครับ stat ลดมา 4 นะครับสำหรับยาย่าตูเร่ skill เริ่มต้นมาที่ 6 ดาวนะราคาอยู่ที่ 11 billion ครับนิสัยที่มีอยู่ครับมี finesse shot long shot ครับ swerve injury free แล้วก็ playmaker ครับก็ผมใส่ first touch กับพัฒนาการยิงระยะกลางเข้ามาแล้วก็ power header ให้อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับยาย่าตูเร่เนาะค่าพลังเด่นๆครับความแข็งแกร่งอยู่ที่ 145ความอึด144เข้าปะทะ140ส่งสั้น 140ส่งไกล 140 แล้วก็ดุดัน 143 ครับโหม่งบอลอยู่ที่ 125 นะ แต่ว่าเราใส่ power header ขึ้นมาครับ ด้วยรูปร่างที่สูงใหญ่ก็พอโหม่งได้นะสำหรับยายาตูเร่เนาะคู่กลางรับครับ ผมใช้เป็นบัสเตียนสไวสไตเกอร์กับรุดกุลิตนะครับสำหรับคู่นี้ครับบัสเตียนก็สูง 183และรุดกุลิต 191 ครับต่างกันถึง 8 เซนด้วยกันนิสัยที่มีอยู่ครับบัสเตียนก็มียิงไกลส่งบอลได้ดีครับส่งไกลแม่นยำแล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนะส่วนกุลิตนี่มีครบเครื่องครับสำหรับค่าพลังแฝงครับก็มี power header ครับ long shot shooting chip shot flair speed dribbler technical dribbler แล้วก็ playmaker ครับบาสเตียนผมใส่ first touch กับพัฒนาการยิงระยะกลางนะส่วนกุลิตผมใส่ first touch กับหาช่องเนาะแล้วก็บาสเตียนผมเพิ่มpower header มาแต่ว่ากุลิตเป็นบวก5เลยไม่สามารถเพิ่มอันนี้มาได้นะครับราคาครับบาสเตียนอยู่ที่ 13 billion ครับส่วนรุดกุลิตอยู่ที่ 2 billion ครับค่าพลังเด่นๆครับโอ้โหต่างกันเยอะนะแต่ว่าเก่งพอๆกันครับสำหรับคู่นี้เนาะบาสเตียนครับ148นะส่งสั้น 140ครับส่งไกล 113ครับยิงไกล 144ก็อันที่กุลิตดีกว่าคือโหม่งบอลครับแค่นั้นเลยเพราะว่าด้วย stat ที่ห่างกันราวฟ้ากับเหวก็กุลิตมันครบเครื่องอยู่แล้วเนาะ stat น้อยแต่ว่าเล่นเก่งนะครับสำหรับรุดกุลิตตอนแรกคู่นี้ผมเอามาเป็นปีกซ้ายกับปีกขวานะครับพาเวลเนดเวดกับสตอยคอฟสตอยคอฟจริงๆเล่นหน้าได้เล่นปีกได้นะไปยืนปีกซ้ายปีกขวาคู่กับพาเวลเนดเวดเนดเวดสูง 177 นะสตอยคอฟสูง 178 skill move เริ่มต้นมาที่ 6 ดาวด้วยกันทั้งคู่ครับ มาเริ่มกันที่พาเวลเนดเวดครับมีเปิดขวางสนามได้ดีครับ ยิงไกลได้ดี เปิดบอลจากด้านข้างครับ speed dribbler second wind แล้วก็ playmaker ครับ ส่วนสตอยคอฟมี finesse shot ครับไซด์ก้อยขวางสนามเนาะแล้วก็ long shot early cross technical dribbler แล้วก็ selfish ครับ แล้วก็ผมใส่ first touch กับพัฒนาการเปิดบอลให้ทั้งคู่เลย แล้วก็ใส่swerve ให้อีกนะครับ ราคาของทั้งคู่ครับพาเวลเนดเวด20 billion ครับ ส่วนสตอยคอฟ4ล้าน billion ครับมาดูค่าพลังเด่นๆครับพาเวลเนดเวดนี่104 speed ต้นความเร็ว 140 up ครับคล่องตัวก็ 140 เหมือนกัน เลี้ยงบอล 140 เหมือนกันครับควบคุมบอล 130 กว่าครับพอพาเวลเนดเวดเปิดบอลดีกว่านะ 140สตอยคอฟ 134 เอง แต่ไม่เป็นไรครับ เราใส่ Early Cross เข้ามาแล้วสกอร์สตอยคอฟดีกว่าครับ 141 พาเวลเนดเวด135 ยิงไกลเนดเวดดีกว่าครับ 140 ยืนตำแหน่งก็ 140 up ด้วยกันทั้งคู่ครับปฏิกิริยา 140 ทั้งคู่เหมือนกันครับคู่นี้ก็หลาย ๆ อย่างค่อนข้างคล้าย ๆ กันนะ แต่ว่าคล้าย ๆ กันเกือบทั้งหมดครับ ก็เด่นเลยเนดเวดเหมาะกับปีกเนาะแต่สตอยคอฟจะเล่นหน้าเป้าการจบสกอร์ได้ดีกว่าแค่นั้นนะครับสำหรับคู่นี้ มาดูกันที่หน้ากองหน้าตัวเป้าครับก็เป็น ดิดิเย่ ดร็อกบาครับก็คุยอารวมอยู่ที่ 139 นะ P27 ครับสูง 189 นะครับ skill move เริ่มต้นมาที่ 6 ดาวนะครับ มี power header long shot flair จังหวะเรียกฟาว injury free แล้วก็ second wind นะครับก็ใส่ first touch แทรกซึมเข้าไปแล้วก็ใส่ finish shot เพิ่มเข้าไปครับสำหรับดร็อกบาค่าก็ 20 billion ครับสำหรับดร็อกบา OVR โดยรวมครับสำหรับดร็อกบาก็เป็นตัวที่สูงใหญ่นะ แข็งแกร่ง 145 ครับ ชนได้ทุกตัวครับส่งสั้น 121 ถือว่าน้อยจบสกอร์ 146 ครับพลังการยิง 145 มุมบอล 147 ครับ แล้วก็ยืนตำแหน่ง 144 ครับ ก็หาช่องดีชนได้ทุกตัวครับ แต่ว่าความเร็วอาจจะช้าหน่อยครับสำหรับดร็อกบาเนาะ ดุล112นะเห็นไหมแข็งแกร่ง145ครับความบึน140ดูดัน150กระโดด140แล้วก็ควบคุมอารมณ์140ก็ถือว่าแต่ทองค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับสำหรับดีเย่ดร็อกบาครับโอเคครับก็ทีมของเราก็จะประมาณนี้นะมูลค่ารวมก็ประมาณ165 billion ครับสำหรับ full team ไอคอนบวก8แผนที่ใช้ก็เป็น5-2-3นะก็สตอยคอฟเล่นหน้าเป้าคู่กับดร็อกบาเนาะแล้วก็เวทเล่นปีกครับก็จะเอาโยน cross เข้ามาตรงกลางนั่นแหละครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์สำหรับไอคอนบวก8ของเรากันเลยดีกว่าว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยครับบอลอยู่ที่บาสเตียนออกมาที่ด็อกบาครับด็อกบาไปล่างสุดที่สตอยคอฟสตอยคอฟไหลต่อที่ด็อกบาด็อกบาล็อกเข้าขวาหนึ่งจังหวะซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหยิงเต็มข้อเข้าไปครับสำหรับดีดีเย่ดร็อกบาลูกนี้พาเวลเนตเวดมาที่สตอยคอฟครับสตอยคอฟล็อกหนึ่งจังหวะเข้าขวาแล้วสตอยคอฟไหลให้เนตเวดล็อกหนึ่งจังหวะซัดด้วยขวาติดครับ โอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับบอลอยู่ที่เนตเวดได้เปิดโค้งๆแล้วยายาตุเร่ยิง ติดเสาออกไปครับ เนตเวดเปิดมุมมาด็อกบามงเรียบร้อยครับโอ้โหเบอร์3หลอดครับมงเช็ดเสาไกลเข้าไปครับสำหรับดีเย่ด็อกบา ไปสวนกลับครับกุลิตไปที่ด็อกบาด็อกบาปาดไปให้สตอยคอฟซ้ายสุดแล้ว เลี้ยงไปแล้วเปิดโค้งๆมาเนตเวดขึ้นมงเรียบร้อยครับโอ้โหเปิดโค้งๆเข้ามาครับสำหรับสตอยคอฟตรงนี้มาอีกแล้วครับที่บาสเตียนมาที่ด็อกบา ไปต่อที่ยายาตูเร่ครับตอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหยิงโลเข้าไปครับสำหรับยายาตูเร่ลูกนี้ มาอีกแล้วครับบอลอยู่ที่เน็ตเวดเข้าหัวแล้วเปิดโค้งโค้งมาสตอยคอฟขึ้นโมงแต่ว่าติดเซฟครับลูกนี้ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู ไปที่สตอยคอฟอีกแล้วสตอยคอฟได้จังหวะเปิดโค้งมาเน็ตเวดโมงติด แล้วก็เข้าทางบาสเตียนยิงเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้เติมเข้ามาถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับสำหรับบาสเตียน มาอีกแล้วครับแทงทะลุช่องไปที่สตอยคอฟสายสุดแล้วสตอยคอฟได้เปิดด้วยซ้ายด็อกบาขึ้นโมงเรียบร้อยครับโอ้โหมงเน่งๆแบบนี้ไม่เหลือครับด็อกบา มาที่วีเอร่าเปิดโค้งให้สตอยคอฟยิงโอ้โหเกือบเข้าเสาแรกครับ ได้สวนกลับอีกแล้วด็อกบาไหลต่อที่วีเอร่าครับ วิเอร่าไปเองแล้วครับวิเอร่าหลุดเดียวซัดเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นอีกตัวนึงที่ค่อนข้างใช้งานดียิงไกลดีด้วยนะสำหรับวีเอร่า วีเอร่าไหลต่อที่ยายาตูเล่เอาไปเองได้ครับสำหรับยายาตูเล่ซัดเรียบร้อยครับโอ้โหไม่เหลือครับช็อตนี้ ไปเองได้เหมือนกันครับสำหรับยายาตูเล่เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ยิงได้ค่อนข้างดีครับสำหรับยายาตูเล่แทงไปให้ด็อกบาหลุดเดียวเลยครับ ดีเย่ด็อกบาล็อกแล้วก็ยิงเสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โหจังหวะ 1-1 แบบนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันครับสำหรับด็อกบาบาสเตียนแทงให้สตอยคอฟอีกแล้วสายสุดแล้วก็เปิดโค้งโค้งมาด็อกบาขึ้นมงเรียบร้อยครับโอ้โหมงเน่งๆแบบนี้ไม่รอดครับถ้าเจอด็อกบาเนาะสตอยคอฟ สตอยคอฟบล็อกหนีว่าไปที่ด็อกบาร์ไหลต่อที่พาเวลเน็ตเวตยิงเลียดเข้าไปครับโอ้โหยิงเข้าเสาไกลเข้าไปก็ลูกนี้เขาเทน้ำหนักเข้ามาฝั่งนี้เยอะเกินไปเนาะมาที่ยายาตูเร่ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิงเลียดเรียบร้อยครับโอ้โหทำช่องได้ดีครับสำหรับยายาตูเร่ ลูกนี้เป็นพาเวลเน็ตเวตครับเปิดยัดเสาแรกเป็นด็อกบาร์ขึ้นโมงเรียบร้อยครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างน่าสนใจในการโหม่งครับแต่ว่าช้าไปหน่อยครับสำหรับด็อกบาร์ ตูเล่เข้าขวาแล้วปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โห ปั่นเข้าเสาไกลเข้าไปนะตอนแรกว่าจะเอียงปั่นนะเนี่ย บอลมาอยู่ที่ด็อกบาร์ด็อกบาร์ล็อกหนึ่งจังหวะด็อกบาร์เปิดเป็นยายาตูเร่ครับ เข้ามาชาร์จเสา2เข้าไปครับบอลมาที่เน็ตเวดอีกแล้วเน็ตเวดมาทางขวาสุดครับเนตเวดเอาไงต่อเนตเวดชนได้ครับเนตเวดปาดเข้ากลางแล้วก็ปาดให้ด็อกบาร์ยิงเน่งๆเรียบร้อยครับโอ้โห แปะโล่งๆเข้าไปครับด็อกบาร์เบียดได้ดีครับลูกนี้ ด็อกบาร์ล็อก แต่ยังแย่งมาได้ครับด็อกบาร์ไปที่เนตเวดเปิดโค้งๆมายายาตูเร่มงเรียบร้อยครับโอ้โห เป็นอีกตัวหนึ่งที่เติมเกมได้ค่อนข้างดีนะเวียร่าสวนกลับมาที่ด็อกบาร์ไหลต่อที่ยายาตูเร่หลุดเดียวแล้วก็ยิงเสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โห จบดีอ่ะตูเร่แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆก็อาจจะเติมมั่วๆหน่อยนะสำหรับตูเร่มาที่เน็ตเวดครับเปิดโค้งๆมาด็อกบาร์ซัดเต็มข้อเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ยิงตาข่ายแทบขาดครับสำหรับดีเอด็อกบาร์ มาที่เน็ตเวด first touch มา1จังหวะแล้วก็ยิงเองครับแล้วก็ยายาตูเร่ซ้ำเข้าไปครับสำหรับช็อตนี้ เป็นพาเวลเน็ตเวดครับนี่ประตูโล่งครับจะเปิดยัดเลย เน็ตเวดเปิดยัดให้ด็อกบาร์สกิดเข้าไปครับโอ้โห เนี่ยไม่ต้องใช้เท้าซ้ายเปิดโค้งก็ได้นะยายาตูเร่ไปขวาสุดที่เน็ตเวดเน็ตเวดเปิดโค้งมาด็อกบาร์มงโอ้โห แต่ว่า เป็นลูกนี้ทำเข้าประตูตัวเองนะ มาที่สตอยคอฟปาดให้บาสเตียนไปที่ขวาสุดที่ยายาตูเร่ซัดเต็มข้อครับไม่เหลือครับ โอเคครับก็สำหรับจัดทีมบวก8ไอคอนของเราก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากให้ลองตัวไหนในไอคอนบวก8ก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยครับเดี๋ยวจะทยอยทำมาให้ก็ถ้าเห็นคลิปแนวนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ